ครูก้อยแนะนำเรื่องการทำ PRP ได้ไหมคะ ในเรื่องของเคสรังไข่เสื่อมอายุเยอะช่วยได้ไหมคะ โอเค ก็มีหลายเคสนะคะที่เข้าข่ายรังไข่เสื่อมก่อนวัยนะคะ มีไข่น้อยมาก หนึ่ง ฟอง สอง ฟองกระตุ้นไข่ไม่ค่อยขึ้นเลยนะคะ บางทีคุณหมอก็แนะนำให้ทำ PRP ก็คือการฉีดเกล็ดเลือด เป็นเกล็ดเลือดของตัวเองนะคะ เข้าสู่รังไข่นะคะซึ่งประเด็นนี้ถามว่ามันช่วยในเรื่องของรังไข่เสื่อมได้ไหมนะมันก็จะมีงานวิจัยออกมาที่เขาเก็บข้อมูลนะคะของคนที่ฉีดเกล็ดเลือดในรังไข่นะคะว่ามันส่งผลทำให้รังไข่เนี่ยมันทำงานดีขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้จะเยอะขนาดนั้นนะคะ แต่มันก็ดีขึ้นนะอย่างน้อยเปอร์เซ็นต์มันก็นิดหน่อย แต่ว่ามันก็มีความหมายนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีบุตรยากมันก็มีความหมายหมดแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ไม่มองข้ามเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย paper มันบอกว่าในการฉีด PRP หนึ่งครั้งอะนะฉีดเกล็ดเลือดหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะเข้าสู่รังไข่เนี่ยนะมันจะสามารถเพิ่มจำนวนฟองไข่ที่ใช้งานได้ ศูนย์จุดห้า ใบ อันนี้คืออันนี้คือข้อมูลที่เขาเก็บมา มันดูน้อยมาก มันดูฟังแล้วแบบโอ๊ยเราจ่ายตังค์ไปเท่าไหร่ครูก็ไม่ทราบเพราะครูก็ไม่เคยฉีดนะคะ แล้วเคยถามแม่ๆมาแล้วแต่ว่าจำไม่ได้ก็หลักหลักหลายหมื่นอยู่ใช่ไหมในการฉีดหนึ่งครั้ง เพราะว่ามันมันต้องดมยาสลบด้วย เหมือนแม่เก็บไข่อยู่แล้วแม่ก็ฉีดเกล็ดเลือดเข้าไป แล้วก็การฉีดเกล็ดเลือดในครั้งนั้นอ่ะมันก็จะส่งผลให้การเก็บไข่ในครั้งถัดไปน่ะดีขึ้น แต่การเก็บไข่ในครั้งนี้ที่เราไปฉีดตอนเราเก็บไข่ดมยาสลบไปแล้วอันนั้นมันไม่ได้ช่วยในครั้งนี้แล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่ต้องเปิดดมยาสลบใหม่ไงพูดง่ายๆไม่ต้องเปิดดมยาสลบใหม่ก็เพราะว่าเราสลบตอนเราเก็บไข่อยู่แล้วพอเราเก็บไข่เสร็จหมอก็จะฉีดเกล็ดเลือดเข้าไปให้เป็น option เสริมแล้วก็เก็บไข่ครั้งหน้ารังไข่มันคาดการณ์ว่าจะดีขึ้นซึ่งเขาบอกว่าในการฉีดเกล็ดเลือดหนึ่งครั้งเนี่ยทำให้ไข่เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ศูนย์จุดห้า ใบคำว่าเพิ่มในที่นี้คือมันไม่ได้เพิ่มนะคะมันไม่ได้เพิ่มจากที่แม่มีนะก็คือจากที่มีอยู่แล้วนั่นแหละแต่ว่ามันใช้งานได้เพิ่มขึ้นอ่ะ ศูนย์จุดห้า ใบต่อการฉีดหนึ่งครั้งซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ฉีดครั้งเดียวนะคะซึ่งฟังดูแล้วมันน้อยมากๆ ศูนย์จุดห้า ใบไม่ถึงหนึ่งใบจะด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนว่าจะตอบสนองเท่าไหร่แต่เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราเออเขาเรียกว่ามี budget นะคะมีปัจจัยเราจะเพิ่มโอกาสไปครูก้อยก็มองว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่เสียหายอะไรแม่ๆในเพจหลายคนเขาก็ทำนะคะอ่าโอเคเพราะว่าเราไข่ที่เสื่อมแล้วเนี่ยบางคนเหลือไข่แค่สองฟองแล้วจะกะว่าแค่ฉีด PRP ฉีดเกล็ดเลือดเข้าไปแล้วจากไข่สองฟองจะขึ้นมาเป็นสิบฟองอันนี้คือมันเป็นไปไม่ได้อันนี้เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะจากสองฟองมันก็อาจจะแบบเมื่อก่อนมีแค่สองแล้วเก็บได้ทีนึงได้ใบนึงก็อาจจะสองแล้วเก็บได้สองนะคะหรืออาจจะสองแล้วอาจจะขยับไปเป็นสามอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้อยู่ในเรทประมาณนั้นนะคะเข้าใจตรงกันนะคะ